อาตมาฟังเรื่องของ อัคคิ ขันธูปมสูตรนะ ว่าด้วยอุปมาเหมือนกับกองไฟนะอันนี้ก็เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งที่ถือว่าหนักพอสมควรนะ เรื่องของภิกษุผู้ทุศีลเนี่ย สูตรนี้ก็เป็น อลองฟังดูก็แล้วกันนะครับ อยู่ในอังคุตตรนิกาย อัฏฐกานิบาตนะ คือสัตตกานิบาตอัฏฐกานิบาตนวกานิบาตนี่จะอยู่ในเล่มเดียวกันนะคือเล่มที่สามสิบเจ็ด อยู่หน้าสองร้อย หกสิบ ว่าด้วยอัคคิอัคคิขันธูปมสูตรนะ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จจาริกไปในแคว้นโกศลชนบทพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่เสด็จดำเนินไปสู่ทางไกลได้ทอดพระเนตรเห็นกองไฟใหญ่กำลังลุกรุ่งโรจน์ โชติช่วงอยู่ในที่แห่งหนึ่งจึงเสด็จแวะจากทางประทับนั่งบนอาสนะที่ปูลาดไว้ใกล้โคนไม้แห่งหนึ่ง ครั้นแล้วตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายเห็นกองไฟใหญ่โน้นที่กำลังลุก รุ่งโรจน์โชติช่วงอยู่หรือไม่ ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าเห็นพระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระเจ้าก็ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนการเข้าไปนั่งกอดหรือนอนกอดกองไฟใหญ่โน้น ที่กำลังลุกรุ่งโรจน์โชติช่วงอยู่กับการเข้าไปนั่งกอดหรือนอนกอดพระราชธิดาบุตรสาวพราหมณ์หรือบุตรสาวคหบดี ผู้มีฝ่ามือฝ่าเท้าอ่อนนุ่มอย่างไหนจะประเสริฐกว่ากันอืมกอดกองไฟกับกอดสาวสวยเนี่ย อันไหนจะประเสริฐนะ ภิกษุหลายก็ทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญการที่บุคคลเข้าไป นั่งกอดหรือนอนกอดพระราชธิดาบุตรสาว บุตรสาวพราหมณ์หรือบุตรสาวคหบดีผู้มีฝ่ามือฝ่าเท้าอ่อนนุ่มนี้ประเสริฐกว่า ส่วนการที่บุคคลเข้าไปนั่งกอดหรือนอนกอดกองไฟใหญ่โน้นที่กำลังลุกรุ่งโรจน์โชติช่วง อยู่เป็นทุกข์โอ้โหใครจะไปนอนกอดกองไฟนะ เออกอดสาวสวยไม่ดีกว่าหรืออันนี้ภิกษุทั้งหลายก็ตอบนะว่ากอดสาวสวยน่ะประเสริฐกว่าดีกว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจะขอบอกเธอทั้งหลายจะขอเตือนเธอทั้งหลาย การที่บุคคลผู้ทุศีลมีธรรมลามก มีความประพฤติสกปรกน่ารังเกียจปกปิดกรรมชั่ว ไม่ใช่สมณะแต่ปฏิญาณว่าเป็นสมณะไม่ใช่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์แต่ปฏิญาณว่าประพฤติพรหมจรรย์เน่าในมีความกำหนัดกล้าเป็นดังหยากเยื่อ อืมตรงนี้หนักจริงๆนะ เข้าไปนั่งกอดหรือนอนกอด พระราชธิดา บุตรสาวพราหมณ์หรือบุตรสาวคหบดีจะประเสริฐอย่างไร การเข้าไปนั่งกอดนอนกอดกองไฟใหญ่โน้นที่กำลังรุก ลุ่งโรจน์โชติช่วงอยู่นี้ดีกว่าข้อนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร ข้อนั้นเพราะการเข้าไปกอดกองไฟใหญ่ นั้นเป็นเหตุอืม ก็คือว่า อันนี้ข้อความตกไปหรือเปล่านะเดี๋ยวขออ่านอีกนิดนึงก็แล้วกันนะ ข้อความตรงนี้ทำไมแปลกๆการที่บุคคลที่เป็นผู้ที่ทุศีลมีธรรมลามกนะเข้าไป นั่งกอดหรือนอนกอด เข้าไปนั่งกอดหรือนอนกอดพระราชธิดา หรือบุตรสาวพราหมณ์คหบดีจะประเสริฐอย่างไรเออไม่ประเสริฐถ้าคนทุศีลนะ ไปนอนกอดสาวสวยนี่ไม่ประเสริฐนะอันนี้การเข้าไปกอดกองไฟเนี่ยประเสริฐกว่า ประเสริฐกว่าดีกว่าข้อนั้น ข้อนั้นเพราะการเข้าไป กอด กองไฟใหญ่นั้นเป็นเหตุอ๋อคล้ายๆกับว่าภิกษุผู้ทุศีลมีธรรมลามกเน่าในเปียกแฉะเนี่ย นอนกอดกองไฟดีกว่าที่จะไปนอนกอดลูกสาวข้าบดีอันนี้ข้อความตรงนี้ก่อนนะ แต่ผู้นั้นเมื่อตายไปอืมตรงนี้เอง ที่ท่านขยายนะ แต่ผู้นั้นเมื่อตายไปคือผู้ทุศีลที่ไปนอนกอดกองไฟเนี่ยเมื่อตายไปไม่เข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรก เพราะการเข้าไปกอดกองไฟใหญ่นั้นเป็นปัจจัยอืมภิกษุทุศีลนอนกอดกองไฟตายแล้วไม่ต้องตกนรกนะอย่างน้อยก็เจ็บปวดในชาตินี้ ส่วนการที่บุคคลผู้ทุศีลมีธรรมลามกมีความประพฤติสกปรกน่ารังเกียจปกปิดกรรมชั่วมิใช่สมณะ แต่ปฏิญญาว่าเป็นสมณะอืมตรงเนี้ยมิใช่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์แต่ปฏิญาณว่าประพฤติพรหมจรรย์ เน่าในมีความกำหนัดกล้าเป็นดังอยากเยื่อ เข้าไปนั่งกอดหรือนอนกอดพระราชธิดา บุตรสาวพราหมณ์หรือบุตรสาวคหบดีผู้มีฝ่ามือฝ่าเท้าอ่อนนุ่มนั้นย่อมเป็นไปเพื่อความฉิบหาย มิใช่ประโยชน์เพื่อความทุกข์ตลอดกาลนานแก่เขาและผู้นั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรก ผู้ทุศีลเนี่ยนอนกอดกองไฟไม่ตกนรก แต่ผู้ทุศีลมีธรรมลามกไปนอนกอดลูกสาวคหบดีเนี่ยตายแล้วตกนรกเนี่ยดังนั้นการกอดกองไฟจะดีกว่าประเสริฐกว่า การที่บุคคลผู้ทุศีลกอดกองไฟดีกว่าประเสริฐกว่าที่จะไปนอนกอดลูกสาวของ ลูกสาวของ อ่าพราหมณ์เป็นต้นนะนะ ต่อมาดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน การที่บุรุษมีกำลังเอาเชือกหนังอันเหนียว อันเหนียวแน่นพันแข้งทั้งสองข้าง แล้วชักไป มาเชือกหนังพึงบาดผิว บาดผิวแล้วพึงบาดหนังบาดหนังแล้วพึงบาดเนื้อบาดเนื้อแล้วพึงตัดเส้นเอ็นตัดเส้นเอ็นแล้วพึงตัดกระดูกตัดกระดูกแล้วหยุดอยู่ จดเยื่อในกระดูก กับการยินดีการกราบไหว้ กับการยินดีการกราบไหว้แห่งกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลหรือคหบดีมหาศาลไหนจะดีกว่ากันโอ้โหเนาะ อืมบุคคลที่ ให้เขาเชือกหนังมาพันแข้งแล้วก็ดึงไปดึงมาจนกระทั่งแข้งขาดไปเนี่ย กับการที่ กษัตริย์พราหมณ์ กษัตริย์พราหมณ์มหาศาลนี่ที่เขามากราบไหว้อันนี้จะดีกว่ากันเนี่ย ภิกษุก็ทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญการยินดีการกราบไหว้แห่งกษัตริย์มหาศาล พราหมณ์มหาศาลหรือข้าบดีมหาศาลนี้ดีกว่าการที่บุรุษมีกำลังเอาเชือกหนังอันเหนียว แน่นพันแข้งทั้งสองข้างแล้วชักไปมาเชือกหนังพึงบาดผิวเป็นต้นนะ หยุดอยู่จุดเยื่อในกระดูกนี้เป็นทุกข์ เอาความอุปมาก็คล้ายๆกันนะ พระผู้มีพระเจ้าก็ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราจะขอบอกเธอทั้งหลายจะขอเตือนเธอทั้งหลายการที่บุคคลผู้ทุศีลมีธรรมลามกเป็นต้นเป็นดังอยากเยื่อ ยินดีการกราบไหว้แห่งกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลหรือคหบดีมหาศาลจะดีอย่างไร การที่บุรุษผู้มีกำลังเอาเชือกหนังอันเหนียว แน่นพันแข้งทั้งสองแล้วชักไปชักมาเชือกหนังพึงบาดผิวไปยันใหญ่นะ หยุดอยู่จดเยื่อในกระดูกนี้ นั้นดีกว่า ดีกว่าเพราะข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเขาจะพึงถึงความตายหรือทุกข์ปางตายมีข้อนั้นเป็นเหตุแต่ผู้นั้นเมื่อตายไปไม่เข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรกเพราะ ข้อนั้นเป็นปัจจัย บุคคลผู้ทุศีลยินดีการกราบไหว้เป็นเหตุให้ตกนรกนะ แต่หากว่าบุคคลผู้ทุศีลเนี่ยถูกเขาเอา เชือกหนังมาพันแข้งแล้วก็ดึงไปดึงมาเนี่ยก็ยังเจ็บปวดเพียงแค่ชาติเดียวแต่ไม่ต้องตกนรกแต่บุคคลผู้ทุศีลเป็นดังอยากเยื่อเนี่ย ท่านว่ายินดีการกราบไหว้เนี่ย ของของกษัตริย์ พราหมณ์คหบดีเนี่ย ยินดีเขากราบเขาไหว้นี่นะ เป็นปัจจัยให้ตกนรก พระสูตรตรงนี้เนาะ อุปมาหนักมากๆเลยเนี่ย ส่วนต่อมานะท่านบอกว่า อืมตรงนี้ก็ส่วนการที่บุคคลผู้ทุศีล ไปยันใหญ่นะเป็นดังอยากเยื่อ ยินดีการกราบไหว้แห่งกษัตริย์ พราหมณ์คหบดีมหาศาลนั้น ย่อมเป็นไปเพื่อความฉิบหายเพื่อไม่ใช่ประโยชน์เพื่อทุกสิ้นกาลนานแก่บุคคลผู้ทุศีลนั้น และบุคคลผู้ทุศีลนั้นเมื่อตายไปย่อมไม่เข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรก อืม ขออภัยนะอ่านผิดนิดหนึ่งนะ และบุคคลผู้ทุศีลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรก เนี่ย อันนี้ก็คือว่าภิกษุผู้ทุศีลยินดีการกราบไหว้กษัตริย์พราหมณ์แพทย์มหาศาลว่างั้นเถอะ การยินดีอย่างนั้นเป็นไปเพื่อความชิบหาย โอ้โหทำไมหนักอย่างนี้นะ เพื่อความชิบหายเพื่อไม่ใช่ประโยชน์เพื่อทุกสิ้นกาลนานเลยแล้วก็บุคคลผู้ทุศีลตายไปแล้วก็ยังเกิดในอบายทุกขติวินิบาตนรกนะสมกับสูตรก่อนๆที่ผมได้นำอ่านให้ฟังนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนการที่บุรุษที่มีกำลัง เอาหอกอันคมชโลมน้ำมันพุ่งใส่กลางอก ยินดี การยินดีอัญชลีกรรม ของกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลหรือคหบดีมหาศาลไหนจะดีกว่ากัน อือหือถูกหอกชโลมน้ำมันพุ่งกลางอกมันคงจะ เรียกว่าเข้าดีเหลือเกินเนาะเนี่ย ทีนี้ภิกษุหลายก็ทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญการยินดีอัญชลีกรรมของกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลคหบดีมหาศาล นี้ดีกว่าส่วนการที่บุรุษมีกำลังเอาหอกอันคมชโลม ชโลมน้ำมันพุ่งใส่กลางอกนี้เป็นทุกข์ ยินดีการกราบไหว้ดีกว่าที่จะให้เขาเอาหอกมาแทงอกเนาะ พระผู้มีพระเจ้าก็ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราจะขอบอกเธอทั้งหลายจะขอเตือนเธอทั้งหลายการที่บุคคลผู้ทุศีลมีธรรมลามก ไปอันใหญ่นะเป็นดังอยากเยื่อ ยินดีอัญชลีกรรมของกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลหรือคหบดีมหาศาลจะดีอย่างไร การที่บุรุษผู้มีกำลังเอาหอกอันคมชโลมน้ำมันพุ่งใส่กลางอกนั้นดีกว่าข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะเขาจะพึงถึงความทุกข์ เพราะเขาจะพึงถึงความตายหรือทุกข์ปางตายมีข้อนั้นเป็นเหตุมี มีข้อนั้นเป็นเหตุแต่ผู้นั้นเมื่อตายไปไม่เข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรกเพราะข้อนั้นเป็นปัจจัย ส่วนการที่บุคคลผู้ ทุศีล นะลองอ่านลองอ่านข้อความพิสดารอีกนิดหนึ่งนะ ส่วนการที่บุคคลผู้ทุศีลมีธรรมลามกมีความประพฤติสกปรกน่ารังเกียจ ปกปิดกรรมชั่วไม่ใช่สมณะแต่ปฏิญาณว่าเป็นสมณะไม่ใช่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์แต่ปฏิญาณว่าประพฤติพรหมจรรย์เน่าในมีความกำหนัดกล้าเป็นดังอยากเยื่ออืมอันนี้ก็จบอย่างนี้นะเป็นดังอยากเยื่อ ยินดีการกราบไหว้แห่งกษัตริย์มหาศาลหรือคหบดีมหาศาลเนี่ย อ่า ย่อมเป็นไปเพื่อเนี่ยย่อมเป็นไปเพื่อความฉิบหาย เพื่อไม่ใช่ประโยชน์เพื่อทุกข์สิ้นกาลนานแก่บุคคลผู้ทุศีลนั้นบุคคลผู้ทุศีลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรก อืม ต่อมานะ เรื่องอะไรเนี่ย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนอ่าอันนี้ข้อต่อมานะนี่ การที่บุรุษมีกำลังเอาแผ่นเหล็กแดง แผ่นเหล็กแดงไฟกำลังลุก รุ่งโรจน์โชติช่วงนาบกายตัวกับการบริโภคจีวร ที่เขาถวายด้วยศรัทธา ของกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลหรือคณบดีมหาศาลไหนจะดีกว่ากัน โอ้อุปมาแต่ละข้อหนักขนาดนั้นเลยนะเนี่ย เอาเหล็กแดงมานาบตัวเนี่ย กับการห่มจีวรที่เขาถวายด้วยศรัทธานะ ภิกษุทั้งหลายก็ทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญการที่บุก การที่การบริโภคจีวรที่เขาถวายด้วยศรัทธาของกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลหรือ คณบดีมหาศาลนี้ดีกว่าการที่บุรุษมีกำลังเอาแผ่นเหล็กแดง ไฟกำลังลุกรุ่งโรจน์โชติช่วงนาบกายตัวนี้เป็นทุกข์ พระผู้มีพระเจ้าก็ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราจะขอบอกเธอทั้งหลายจะขอเตือนเธอทั้งหลาย การที่บุคคลนั้นทุศีลมีธรรมลามกเป็นต้นนะไปใหญ่เลยตรงนี้เป็นดังอยากเยื่อบริโภคจีวรที่เขาถวายด้วยศรัทธาของกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์ มหาศาลหรือคหบดีมหาศาลจะดีอย่างไรการที่บุรุษมีกำลังเอาแผ่นเหล็กแดงไฟกำลังลุกรุ่งโรจน์โชติช่วงนาบกายตัวนี้ดีกว่าข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเขาจะ พึงเพราะเขาจะพึงถึงความตายหรือทุกข์ปางตายมีข้อนั้นเป็นเหตุ แต่เขาเมื่อตายไปไม่พึงเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรกเพราะข้อนั้นเป็นปัจจัยเออบุคคลผู้ทุศีลเนี่ย ถูกเอาเหล็กแดงมานาบตัวยังดีกว่านะตายไปก็ไม่ต้องตกนรก ส่วนการที่บุคคลผู้ทุศีลมีธรรมลามกเป็นดังอยากเยื่อบริโภคจีวรที่เขาถวายด้วยศรัทธา ของกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลหรือคหบดีมหาศาลนั้นย่อมเป็นไปเพื่อความฉิบหายเพื่อมิใช่ประโยชน์เพื่อทุกข์สิ้นกาลนาน แก่บุคคลผู้ทุศีลนั้นและบุคคลผู้ทุศีลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรก หนักๆทั้งนั้นเลยนะครับแต่ละแต่ละอุปมาเนี่ย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนการที่บุรุษมีกำลังเอาขอเนี่ยขอเหล็กแดงนะ ไฟกำลังลุกรุ่งโรจน์โชติช่วงเกี่ยวปากอ้าไว้แล้วกรอกก้อนเหล็กแดง ไฟกำลังลุกรุ่งโรจน์โชติช่วงเข้าปากก้อนเหล็กแดงนั้นจะพึงไหม้ริมฝีปากไหม้ปากไหม้ลิ้นไหม้คอไหม้อกไหม้เรื่อยไปจนถึงไส้ใหญ่ไส้น้อยแล้วออกทางทวารเบื้องต่ำกับการบริโภคบิณฑบาตที่เขาถวายด้วยศรัทธาของกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลหรือคหบดีมหาศาลไหนจะดีต่อไหนจะดีกว่ากัน กินก้อนเหล็กแดงนะ ภิกษุหลายก็ทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญการบริโภคบิณฑบาตที่เขาถวายด้วยศรัทธาของกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลหรือคหบดีมหาศาลนี้ดีกว่า การที่บุรุษมีกำลังเอาขอเหล็กแดงไฟกำลังลุกรุ่งโรจน์โชติช่วงเกี่ยวปากอ้าไว้แล้วกรอกก้อนเหล็กแดง ไฟกำลังลุกรุ่งโรจน์โชติช่วงเข้าในปากก้อนเหล็กแดงนั้น จะพึงไหม้ริมฝีปาก เป็นต้นไปใหญ่แล้วออกทางทวารเบื้องต่ำนี้เป็นทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราจะขอบอก เธอทั้งหลายจะขอเตือนเธอทั้งหลาย การที่บุคคลผู้ทุศีลมีธรรมลามกไปใหญ่เลยนะตรงนี้เป็นดังอยากเยื่อ บริโภคบิณฑบาตที่เขาถวายด้วยศรัทธาของกษัตริย์พราหมณ์คหบดีมหาศาลจะดีอย่างไร การที่บุรุษมีกำลังเอาขอเหล็กแดงไฟกำลังลุกรุ่งโรจน์โชติช่วงเกี่ยวปากอ้าไว้แล้วกรอกก้อนเหล็กแดงกำลังลุกรุ่งโรจน์โชติช่วงเข้าในปาก ก้อนเหล็กแดงนั้นจะพึงไหม้ริมฝีปากจุดๆๆไปใหญ่นะแล้วออกทางทวารเบื้องต่ำนี้ดีกว่าเพราะ ข้อเพราะ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเพราะ นั่นพึงถึงความตายหรือทุกข์ปางตายมีข้อนั้นเป็นเหตุแต่ แต่นั้นเมื่อตายไปไม่เข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรกเพราะข้อนั้นเป็นปัจจัยนะบุคคลผู้ทุศีลนี่กินก้อนเหล็กแดงตายก็ไม่ตกนรกนะไม่ตกนรกเพราะกินก้อนเหล็กแดง ส่วนการที่บุคคลผู้ทุศีลไปใหญ่ เป็นดังอยากเยื่อบริโภคบิณฑบาตที่เขาถวายด้วยศรัทธาของกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลหรือคหบดีมหาศาลนั้น ย่อมเป็นไปเพื่อความฉิบหายไม่ใช่ประโยชน์เพื่อทุกสิ้นกาลนานแก่บุคคลผู้ทุศีลนั้นและบุคคลผู้ทุศีลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก อันนี้ก็เรื่องของบิณฑบาตต่อมาเรื่องอะไรเนี่ย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนการที่บุรุษมีกำลังจับที่ศีรษะหรือคอ แล้วให้นั่งทับนอนทับบน เตียงเหล็กหรือตั่งเหล็กแดงไฟกำลังลุกรุ่งโรจน์โชติช่วงกับการบริโภคเตียงตั่งที่เขาถวายด้วยศรัทธา ของกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลคหบดีมหาศาล ไหนจะดีกว่ากัน ภิกษุทั้งหลายก็ทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญการที่อาการบริโภคเตียงตั่งที่เขาถวายด้วยศรัทธาของกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลคหบดีมหาศาล นี้ดีกว่าการที่บุรุษมีกำลังจับที่ศีรษะหรือที่คอแล้วให้นั่งทับหรือนอนทับบนเตียงหรือตั่ง หรือตั่งเหล็กแดงไฟกำลังลุกรุ่งโรจน์โชติช่วงนี้เป็นทุกข์ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราจะขอบอกเธอทั้งหลายจะขอเตือนเธอทั้งหลาย การที่บุคคลผู้ทุศีลมีธรรมลามกไปยันใหญ่เป็นดังอยากเยื่อ เป็นดังอยากเยื่อบริโภคเตียงตั่งที่เขาถวายด้วยศรัทธาของกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลหรือคหบดีมหาศาล จะดีอย่างไรการที่บุรุษผู้มีกำลังจับศีรษะที่อ่ะจับที่ศีรษะหรือที่คอแล้วให้นั่งทับหรือนอนทับ เตียงหรือตั่งเหล็กแดงไฟกำลังลุกรุ่งโรจน์โชติช่วงนั้นดีกว่าข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะผู้นั้นจะพึงเข้าถึงความตาย หรือทุกปางตายมีข้อนั้นเป็นเหตุแต่ผู้นั้นเมื่อตายไปไม่เข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรก เพราะข้อนั้นเป็นปัจจัย ส่วนการที่บุคคลผู้ทุศีลไปใหญ่เป็นดังอยากเยื่อบริโภคเตียงตั่งที่เขาถวายด้วยศรัทธาของกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลหรือคหบดีมหาศาล นั้นย่อมเป็นไปเพื่อความฉิบหายเพื่อไม่ใช่ประโยชน์เพื่อทุกสิ้นกาลนานแก่บุคคลผู้ทุศีลนั้น และบุคคลผู้และบุคคลผู้ทุศีลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน การที่บุรุษมีกำลังจับมัดเอาเท้าขึ้น เอาหัวลงโยนลงในหม้อเหล็กแดง ไฟกำลังลุกรุ่งโรจน์โชติช่วง ผู้นั้นถูกไฟเผาเดือดดุจฟองน้ำในหม้อเหล็กแดงนั้นบางครั้งลอยขึ้นข้างบนบางครั้งจมลงข้างล่างบางครั้งลอยไปขวางขวาง การกับการบริโภค วิหารอืมคือกุฏิวิหารนะที่เขาถวายด้วยศรัทธาของกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลหรือคหบดีมหาศาลไหนจะดีกว่ากัน ภิกษุหลายก็ทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญการบริโภควิหารที่เขาถวายด้วยศรัทธาของกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลหรือคหบดีมหาศาลนี้ดีกว่า การที่บุรุษ มี กำลังจับมัดเอาเท้าขึ้นเอาหัวลงโยนลงในหม้อเหล็กแดง ไฟกำลังลุกรุ่งโรจน์โชติช่วงผู้นั้นถูกไฟเผา เดือดดุจฟองน้ำในหม้อเหล็กแดงนั้นบางครั้งลอยขึ้นข้างบน บางครั้งจมลงข้างล่างบางครั้งลอยไปของขวางนี้เป็นทุกข์ ถูกต้มในหม้อ เหล็กแดงเดือดๆเนี่ยนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราจะขอบอกเธอทั้งหลายจะขอเตือนเธอทั้งหลาย การที่บุคคลผู้ทุศีลมีธรรมลามกไปใหญ่เป็นดังอยากเยื่อบริโภควิหารที่เขาถวายด้วยศรัทธา การที่บุรุษมีกำลัง จับ การที่บุรุษมีกำลังจับเอา เอาเอาเท้าขึ้น เอาหัวลงโยนลงในหม้อเหล็กแดง โยนโยนลงในหม้อเหล็กแดงไฟกำลังลุกรุ่งโรจน์โชติช่วงถูกไฟเผาเดือดดุจฟองน้ำในหม้อเหล็กแดงนั้นบางครั้งลอยขึ้นข้างบนบางครั้งจมลงข้างล่างบางครั้งลอยไปของขวางนี้ดีกว่า ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะผู้นั้นพึงเข้าถึงความตายหรือทุกข์ปางตาย มีข้อนั้นเป็นเหตุแต่ผู้นั้นเมื่อตายไปไม่เข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรกเพราะข้อนั้นเป็นปัจจัย ส่วนการที่บุคคลผู้ทุศีลไปใหญ่นะ เป็นดังอยากเยื่อ บริโภควิหารที่เขาถวายด้วยศรัทธาของกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลหรือคหบดีมหาศาลนั้นย่อมเป็นไปเพื่อความฉิบหายเพื่อมิใช่ประโยชน์ เพื่อทุกข์ตลอดกาลนานแก่บุคคลผู้ทุศีลนั้นและบุคคลผู้ทุศีลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแหละเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายบริโภคจีวรบิณฑบาตเสนาสนะคิรานปัจจัยเภสัชบริขารของ เหล่าของชนเหล่าใด ปัจจัยของชนเหล่านั้นจักมีผลมากมีอานิสงส์มากและการบรรพชาของเราทั้งหลายจักไม่เป็นหมันมีผลมีกำไร ให้สำเนียก ให้ศึกษาอย่างนี้นะว่าเออเขาทำบุญกับเราเขาจะได้บุญมากเนี่ยเราจะทำอย่างไร เราจะทำตัวอย่างไรเขาจึงจะได้บุญมากเขาจึงจะได้อานิสงส์มากแล้วก็การบวชของเราจะไม่เป็นหมันนะมีผลมีกำไรมาก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แลอันหนึ่งเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เมื่อพิจารณาเห็นประโยชน์นั้นควรแท้ทีเดียว ที่จะให้ประโยชน์นั้นสำเร็จด้วยความไม่ประมาท เมื่อพิจารณาเห็นประโยชน์ผู้อื่น ก็ควรแท้ทีเดียวที่จะ ก็ควรแท้ทีเดียวที่จะให้ประโยชน์นั้นสำเร็จด้วยความไม่ประมาท หรือเมื่อพิจารณาเห็นประโยชน์ทั้งสองก็ควรแท้ทีเดียวที่จะให้ประโยชน์ทั้งสองนั้นสำเร็จด้วยความไม่ประมาท ตัวนี้คือว่าให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมะมีศีลมีสมาธิมีปัญญานั่นเองนะมีคุณธรรมมีความมักน้อยสันโดษขัดเกลา อย่างน้อยสมาธิไม่ได้ปัญญาไม่เกิดจะขอให้มีศีลที่บริสุทธิ์นะฮะศีลห้าบริสุทธิ์ศีลแปดบริสุทธิ์ ศีลสิบบริสุทธิ์ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดบริสุทธิ์เนี่ย นะแม้สมาธิไม่ได้ก็ยังไม่เป็นไรแต่ว่าศีลที่รักษาดีแล้วเนี่ยจะป้องกันเราไม่ให้ไปเกิดในอบายนะเหมือนกับใน ในเรื่องที่ผมเคยอ่านให้ฟังหลายๆสูตรในช่วงก่อนๆนะจะเป็นปาติโมกขสังวรสูตรก็ดีหรือว่ากัลยาณสูตรก็ดีเนี่ย ที่อธิบายเรื่องของปาติปาตินะปาติแปลว่าอะไรโมกขะแปลว่าอะไรเนี่ยปาติโมกข์แปลว่าอะไรนั้นนะนะ ในสูตรนั้นจะดีมากเลยนะปาติโมกข์แปลว่ายังบุคคลผู้รักษา ไม่ให้เกิดไม่ให้เกิดในอบายภูมิหรือว่ายังบุคคลผู้รักษาปาติโมกข์นั้นให้พ้นจากสังสารวัฏสังสารทุกข์เนี่ยนะ ก็คือว่าอย่างน้อยเนี่ยรักษาศีลปาติโมกข์ให้ดีก็ยังดียังดีกว่าเพราะว่าบางทีสมาธิไม่ได้ ปัญญาไม่เกิดเนี่ยรักษาศีลเพื่อป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะซึ่งเป็นคุณธรรมเบื้องต้น ต่อมานะพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไวยากรณภาสิทธินี้จบลงแล้วและเมื่อกำลังตรัสไวยากรณภาสิทธินี้อยู่ โลหิตร้อน พุ่งออกจากปากของภิกษุหกสิบรูปพวกต้น ภิกษุหกสิบรูปพวกกลางลาสิกขาสึกมาเป็นขนาด ด้วยกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าทำได้ยากข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าทำได้แสนยาก อีกหกสิบรูปจิตหลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่น จบอัคคิขันธูปมสูตร ตรงนี้นะ ทีนี้ดูอรรถกถานะท่านจะขยายตรงนี้ ขยายเรื่องราวใน พระบาลีเนี่ย อรรถกถาอัคคิขันธูปมสูตร อัคคิ ขันธูปมสูตรที่แปดพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้แล้วในเหตุเกิดเรื่อง ก็การเกิดขึ้นแห่งเรื่องก็การแสดง ขึ้นแห่งเรื่องแห่งพระสูตรนี้กล่าวไว้แล้วโดยพิสดารใน จูรัชราสังคาตสูตรในหนหลังนั่นแหละโอ้แสดงว่าอยู่ที่โน่นนะตรงนี้ ตรงนี้อธิบายไว้ ไม่ไม่ละเอียดนะตรงนี้ไม่ละเอียดเลยเนี่ย แต่ผมจำได้ว่าในสูตรนั้นท่านจะ ก็ขยายไว้เยอะพอสมควรนะ คือตรงท่านจะบอกว่าตรง ที่ว่า ภิกษุหกสิบรูปที่ว่าเลือด พุ่งออกมาจากปากนี่ภิกษุรูปนี้ต้องอาบัติปาราชิกนะ ต้องอาบัติปาราชิกแล้วเนี่ยไม่ยอมลาสิกขา พอได้ฟังเรื่อง อุปมาอุปไมยที่พระองค์ทรงตรัสว่าบุคคลผู้ทุศีลมีธรรมลามกเนี่ยไม่ได้ประพฤติพรหมจรรย์แต่ปฏิญญาว่าประพฤติพรหมจรรย์เน่าในเปียกแฉะเป็นดังหยากเยื่อเนี่ย ภิกษุรูปนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะกุกกุจจะมากนะเร่าร้อนใจที่ตัวเองต้องอาบัติปาราชิกแล้วไม่ยอมลาสึกคงจะ ปกปิดกรรมชั่วตัวเองมา หลายวันพอสมควรน่ะนะ นึกถึงตัวเองว่า ตัวเองต้องอาบัติปาราชิกแล้วไม่ยอมลาสิกขานี่พอฟังพระสูตรนี้จบ เลือดก็เรียกว่าพุ่งกระชอก ออกมาจากปากเลยนะ คงจะเล่าร้อนมากเกิดกุกกุจะรำคาญใจ ต่อมาภิกษุหกสิบรูปพวกกลางเนี่ย ต้องอาบัติรองลงมาอาจจะเป็นสังฆาทิเศษหรือว่า ตุลใจปาจิตตีอะไรเป็นต้นคืออาบัติเบานะก็ขอลาสิกขาเลยนะ เพราะว่าคิดว่าการบวชเป็นสมณะเชื้อสายสักยบุตร รู้สึกว่าทำตัว ได้ยากได้ลำบากเหลือเกินมีอาบัติมากมาย เรียกว่า ไม่สามารถที่จะรักษาพระวินัยให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้นี่ภิกษุเหล่านี้ก็กลัวมากกลัวว่าจะกลายเป็นบุคคลผู้ทุศีลไปเนี่ยก็ขอลาสิกขา ลาสิกขาออกมา ต่อมา ภิกษุอีกหกสิบรูปพวกหลังที่ว่าบรรลุอรหันต์เนี่ย คือตั้งแต่บวชมาศีลบริสุทธิ์ตลอดเลยไม่มีอาบัติติดตัวแม้แต่นิดเดียว พอฟังพระสูตรสูตรนี้เนี่ยก็ติตองว่าโอ้โหพวกเรานี่บริสุทธิ์เหลือเกินนะ สามารถทำสิ่งที่ทำได้ยากแสนยากในการรักษาพระวินัย ด้วยความบริสุทธิ์บริบูรณ์เนี่ยไม่มีความด่างพร้อยของศีลเลยก็เกิดความปิติอิ่มเอิบเจริญวิปัสสนาบรรลุอรหันต์ในขณะที่พระองค์ทรงตรัสสูตรนี้จบเนี่ย ข้อความก็เป็นอย่างนี้ในสูตรนี้ เดี๋ยวอย่างไรเดี๋ยวผมจะลองเอาอรรถกถา ใน ในพระสูตรสูตรนั้นนะที่ท่านขยายพิสดารเนี่ยท่านจะขยายว่าอย่างไรบ้างมาอ่านให้ฟังนะ